วันนี้แม่ไปวัดมาละ
อืม ไปวัดแล้วทำไมยังจะไม่สบายใจอยู่ล่ะฮะแม่
ก็จะให้แม่สบายใจได้ไงอ่ะก็พระท่านดูดวงศีลมาล่ะ ท่านว่าศีลจะมีเคราะห์ เพราะเรื่องผู้หญิง
แม่เชื่อเรื่องพวกนี้ด้วยเหรอครับ นี่ผมยังยังยังนึกไม่ออกเลยนะครับว่าผมจะเคราะห์ร้ายจากผู้หญิงด้วยเรื่องอะไรก็ผมไม่เคยไปทำร้ายผู้หญิงคนไหนเลยครับ
จิ้งจกทักพระเตือนอ่ะยังไงก็ต้องระวังตัวไว้บ้างไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ดูหมิ่น แม่มีศีลเพียงคนเดียวนะลูก
ครับ
มีอะไร
โทรศัพท์จากคุณศศินค่ะ
โอนสายเข้ามาได้เลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิษณุ ยุ่งอยู่หรือเปล่าครับ
ก็ นิดหน่อยครับ ไม่ทราบว่าคุณศศินมีอะไรให้ผมรับใช้หรอครับ
คือวันเสาร์เนี่ยผมจะไปหัวหินแล้วก็จะไปดูห้องที่คุณแม่เคยซื้อไว้ไม่ทราบว่าจะต้องไปขอรับกุญแจจากใครครับ
ผมจะฝากบอกพนักงานที่นั่นให้เตรียมไว้ให้กันแล้วกันนะครับ
แล้วเรื่องห้องที่ผมจะขอซื้อเพิ่มนะครับตกลงมีไหม คือวันเสาร์เนี่ยผมจะพาผู้หญิงที่ผมจะซื้อห้องให้เขาไปดูห้องด้วยกันเลย
เรื่องนั้นคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ คุณชอบห้องไหนเลือกเอาเลยนะครับ แล้วบอกพนักงานที่นั่นได้เลย แล้วผมจะบอกกับเขาให้ต้อนรับคุณอย่างดีที่สุดเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ มีอะไรอีก
เออคือคุณพิมพิกามาขอพบค่ะ
เชิญเข้ามาได้เลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งสิครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมดีใจมากเลยนะครับที่คุณจันมาหาผม
พอดีฉันแวะมาทำธุระแถวนี้นะคะก็เลยถือโอกาสจะมาบอกคุณ เรื่องที่คุณชวนฉันไปหัวหินไงค่ะ
แล้วว่ายังไงครับ คุณจันจะไปกับผมไหมครับ
ฉันเสียใจด้วยนะคะ ฉันไปกับคุณไม่ได้
คุณพันธ์ทำกับข้าวอร่อยนะครับ ตั้งแต่ผมมาทานข้าวที่บ้านคุณเนี่ย น้ำหนักขึ้นตั้งหลายโล
ถ้าใครใช้คุณมา
หัวใจใช้มา มั้ง เสาร์นี้คุณว่างไหม อยากจะชวนไปหัวหินด้วยกัน
หัวหินเหรอ
อือฮึ
ฉันไม่ว่า
อืม ไม่ว่างเพราะว่า มีนัดกับ คุณวิษณุแล้วใช่ไหม
ใครบอกคุณน่ะ อ๋อฉันลืมไปว่าคุณมีญาติอยู่การโทรศัพท์ และทีนี้ก็คงจะมีญาติอยู่สำนักข่าวกรองอีกแล้วสิ
อืม ผมก็ว่าคุณเนี่ยต้องมีญาติเป็นกุมารทองแน่ๆเลย ถึงได้รู้ใจไปหมดว่าผมจะพูดอะไร
เสาร์นี้ฉันไม่ว่าง
ทำไมอ่ะ
ไม่เห็นจำเป็นต้องรู้นี่คะ
ถ้าอย่างนี้ก็แปลว่าคุณก็ไม่ได้มีนัดกับคุณวิษณุ แล้วทำไมไปกับผมไม่ได้
ก็
อืม อย่าลืมนะ คุณยังติดหนี้ผมอีกอย่างหนึ่ง
คุณน่ะ
ลองอ่านสัญญาดูก่อนสิคะ
สวยจังวะตา
สนใจไหมล่ะ ถ้าสนใจอ่ะก็ยังไม่สายนะจ๊ะ
หมายความว่าไง
ก็ไปขอคุณศิลป์สิ
นี่ ฉันหนีเจ้านายแกมาเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าจะมาจับตานี่แทนหรอกนะ
เหรอ
ฉันไม่ชอบของแถม ยังได้ห้องและแถมเจ้าของติ๊งต้องอย่างเงี้ยฉันไม่เอามาให้รกหรอก
จ้า
สวยเนาะ
โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เราไว้พบกันนะคะ
ค่ะ ไปยังคะ
คุณพลคะ
จ้าเลยจ้ะ
ปล่อยชนะตา
สัญญาสิว่าแกจะไม่วู่วามอีกอ่ะ
เออนะ
คุณคะเราเราไปกันดีกว่าค่ะ
ไม่ต้องกลัวนุ่น
มาซื้อคอนโดเหมือนกันเหรอ ทีแรกก็นึกว่าตกแค่ถังข้าวสารน่ะนะ แต่ความจริงแล้วคงตกอยู่ในยุ้งข้าวทั้งยุ้งเลยล่ะสิ เป็นคนดีๆไม่ชอบชอบเป็นแมงมีปีก
พอที่หน้าจัน นุ่นไม่ต้องสนใจ
ทุเรศ
โถ่
ทำไม น้ำหน้าอย่างนายเนี่ยจะเอาเป็นนายที่